แอร์อยู่กับตัวเอง
อยู่กับโด พรุ่งนี้พาแบบแวมไปหาหมอดีกว่า
น้องโดเก่งมาก
จริงอ่ะงับ
สาวแหนมโชว์หน่อยเวฟฮะ
อะไรคือเช้าแนว
สาวแหนมไง
ไม่มีสาวมาทักโดเลย
โดด
เพียไม่ได้เอารอบนี้ตอน
โดดแล้วบอกหน่อยนะ
โดด
อิมสาวทักโดเยอะมาก
โดดแล้วเพื่อน
รอบนี้ไม่มีสาวมาทักโดเลยโดไม่เขินเลย อยากกระชุ่มกระชวยหัวใจ
ก็มีแต่ทักไอเวฟหลังไม่อะไม่เชื่อดูแชทดิ
<laughs>
ถูกเพื่อนถูกเพื่อน
เอฟ ซี ไงทำไมอ่ะอิด
ไม่ใช่เอฟซี
เหรอ ขอตอกหน่อยได้ไหมครับพี่ว่างั้นอ่ะ
<laughs> แล้วอ้วนตอบว่า
ได้ครับขอตอกหนึ่งกับอีก
งานรับงานคู่ไหมครับ
เออ
งานคู่อะไรมึง เฮ้ยขอปืนนึงดิ
ปืนที่ไหนอะ
ส่งมาที่กูลูก
เฮ้ยรถติด
อยู่ห้องฝั่งนี้ตัวนึง อ่าเจอ
ข้างนอกมา
ใครวิ่งมาเนี่ย หมดแล้ว เฮ้ยไม่ตายเจ็บมาก
โตมาชิกุลูโตมาโตมาชิกุลู เมื่อไหร่มันจะแก้แค่ภาพดำวะ
บ้านนี้จ้ะ
นี่ครับพี่นะ
Watch out!
หนึ่ง หนึ่งตัวน้ำสองตัว
เอาลังดีกว่า
ที่สองออกมาแล้ว
โดดไปชั้นตัว
ทางบ้าน ด้วย
ยิงนานหน่อย
กดังซ้าย
Marked a location.
หลังกล้อง
สเปรย์ไหมไม่สเปรย์
ซูวีบอย
กูลากให้อย่างเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
แล้วกูแล้วกูจะอ้อมทำไมวะแม่งอยู่แค่ตรงนี้ มียาไหมนี่
มียาปะไม่มีไม่มี
กล้องซ้ายมีเหรอใช่ปะ
กล่องซ้ายตอนแรกไม่มีอ่ะมีกล่องข้างหน้าตรงกลางแล้วก็ในโกดัง ฝั่งซ้าย
อยู่ในโกดังหมดแล้ว
ดรอปแล้ว
Watch out!
วิ่งขึ้นเขาข้างหลัง
ชุดอะไรวะ
Watch out!
Skibidi Toilet วัด
สองตัว
Watch out!
นักเหลืองสองตัว
กูดังนั้นตัวหนึ่งอะ
วิ่งถอยวะ
วิ่งยาวเลยวะ
นักเหลืองก็วิ่งถอยยาว
มีตัวโดนแน่เลยนี่
ไปเจเดิน เจทันเจทัน
แหม
เจทันมึงน็อกปุ๊บมันน็อกปั๊บเลย
กูเดินแล้วกูเดินแล้วกูเดินแล้ว เฮ้ย
พี่อีกพี่อีก
กูเดินต่อกูเดินต่อ กูบอกกลัวกูประหยัด
อยู่นู่นตัวหนึ่งอะ ไกลเลยอะ
กูเดินนะมึงล็อกนะ ชุบแล้วชุบแล้ว
เออเออเออ มึงเห็นหัวมันริมๆไหม
ชุบได้ไงวะ
มันบอมแบมแล้วอิด
ไม่เห็นตีนมันไหม
ลงไปชุบในน้ำเลยเหรอ
ไม่มันเพิ่งลง
เฮ้ย ชุบไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมยังน็อกอยู่อ่ะ
ไม่โดนได้ยินเสียงตรงในน้ำในสองตัวนะตอนแรกอ่ะ
อันนี้เราเสร็จ อืมใช่ใช่ใช่มันเมื่อกี้มันน็อกน้ำไปแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ
คนละตี้กัน นั่นไง
อุ้ย อิด
อืมเต้บนเขาอะคนละเต้เต้บนเขาคนละเต้
อยู่นี่อยู่นี่ รอดรอดรอด
กำลังไปครับ
แบบ
ปล่อยตายไปแล้วตัวในน้ำอีกตัวหนึ่งอะ
แม่งยิงแบบโนสโคปด้วยคมด้วยดิ
เพื่อนรัก
น้องมองอยู่
มี
หมดแล้วก็ ในน้ำไม่ไม่มีให้อ้วนได้แล้ว
น้องยังไม่ได้คิวยังยังยังคนละอัน
เออนั่นแหละมันไม่มีใครชุบแล้วเนี่ย
ไหนได้ละ
มึงมีมึงมีสโมกไหมกูอยากเก็บศพไปเนี่ย
ไม่มีใครชุบแล้ว ไม่มีเพื่อน
อุ้ย
อืม โอ้ดีอีกไหมตัวนี้
เจ็บอยู่นะ
อยู่บนเขาเห
มึงกูทนไม่ไหวกับมันแล้วมึงกูเดินขวากับกูไหม
รอ
อืม
เดินมาชิดบนหัวเราเราเพื่อน หินตั้งหน้าข้างหน้าน่ะกูเนี่ยนะ
อุ้ย สวยสวย เหลือตัวล่าง
ความยาแบบ
อยู่ตรงไหนวะหินเดิมมั้ง
ขับตุกๆมา
น้องดึงเบนเนตอยู่นะ
วิ่งเข้าบ้านแล้ว
มันไม่ใช่กูดู
ต้นสีเล่นกันเป็นเยอะดีว่ะ
อยากกดเจอพวก โนบุอะไรเงี้ยอยากโชว์ซองห้าว่าของจริงเป็นยังไง เนาะ ว่าเนาะ
ซองอะไรนะครับ
สองสองสองห้า <laughs> สองห้าโดอ่ะ
เห็นจอก็ตก ได้ไง
ดับได้ไงไม่น่าเกี่ยวกับอากาศละน่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ละ
สิบเจ็ดโปรแม็กไหม
ให้กูวิ่งดีกว่าให้กูขับรถกันอะ
โปรโมทคิวเลยเหรอ
ได้ตะวันยอมกินมาม่าหนึ่งเดือนอะ โดให้เลย ให้วันละมื้อเลยนะ ห่อละเจ็ดบาทอะ
เอ้าไหวไม่ได้เหรอ เออทำไมปรับโหมดตาบอดสีแล้วมันเส้นยังเป็นอย่างนี้อยู่วะ
ไอ้มันปิด ปิด
อ๋อเนี่ยได้ละ
นี่ปิดเทอมมันนั่น
ปิดอะไร
เฮ้ยกูได้ปืนนี้อีกแล้วกูขอกูขอ
นะวันเทอมเบรกเลย นี่มันปิดเทอมเบรกวันที่ว่าไอ้วันศุกร์เนี่ยวัน
ไอเจฟเทอมเบรกมึงวันไหน
อะไรนะ พูดอะไรกันวะโดไม่ได้ยิน
เทอมเบรก
ของกูเหรอกูไม่มีแล้ว
เทอมเบรก เออดีแล้วกูมี
มึงจะมาบ้านกูไหมล่ะ
จะไปมันบอกหลังจากวันศุกร์
จะไปนอนกับไอ้ดอกตัวอื่นขังไว้ข้างบนนะ ตัวอื่นขังไว้ข้างบนนะ ไม่อยากเจอหน้าตัวอื่น
ถ้ามึงรักลูกไม่เท่ากันถ้ามึงรักหลานมึงไม่เท่ากันกูว่าไม่ให้อ่ะถ้ามึงรักแมวกูไม่เท่ากันอ่ะ
มึงยังรักแม่มึงไม่เท่ากันเลย
กูรักเท่ากันทำไม โตมาทำอะไร
ไม่ต้องหรอก
โอมาชิกุรุ แวม กูโตแล้ว กูไม่ตกใจอะไรอย่างงี้ กูระดับนักแข่ง ไหนคนอ่ะ
อืมมันหายากก็
อ๋อ ไอ้ผู้ชายที่ทักทักเอ่อที่โดหันไปบอกว่าผู้เป็นแฟนโดนั่นคือพลบิดเหรอ
ใช่นั่นนะคือความบิด
อ๋อ
ทำไม
เปล่าจำไม่ได้
แล้วทำไมอยู่ๆจำได้
เอ่อไอ้ผู้พูด
มึงชอบก็บอก
กูชอบ skinhead อะกูไลค์เลย อะไรนะ เห็นหนุ่ม skinhead แล้วกูไลค์เลยใจกูเต้นตึกตักตึกตัก
สุดสุดท้ายก็ทิ้งโชครถแห่เพื่อนกู
โจแทบพ่อ
เอาเห็นอย่างนี้เคยตัด skinhead นะคะเวฟอะ เป็นไรก็ไม่รู้อ้วนเว็บอยากโกนหัวหนุนฟาดไปเลยนะนะ อกหักหรือเปล่าวะตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่ลืมคนเก่าหรือเปล่า
เออ เล่นคอนเทนต์นี่เปล่าใครหมดใจก่อนจะโกนหัว แล้วอ้วนก็ไปโกนหัวเพื่อบอกสัญญาณเขาชัวร์เลย อ้วนเอ้ย
หนักแล้ว คนไปไหนหมดวะโอ้ยแสนหัว
น้องมาชิโกรุ เออเนาะอยากเล่น Sanhok เนาะ อยากแข่ง Sanhok ไหม
อืม
<coughs> ลอนโดอะดีละ
อืม
มันมีชุบไง ลองไม่มีดิ
ไม่มีก็ลอนโดอะดีกว่าอยู่แล้ว เนี่ยแซนฮอกมันเกมดวงเกินนี่เหี้ย แบบดวงเกิน
ถูก
ดูยังไง
ถูกต้อง
ความสามารถทุกคนเท่ากัน ไม่งั้นจะอยู่ในระดับที่เท่ากันได้ยังไง
มันมีแต่ที่ให้นอนครับ
โอ้กูชอบเลยอย่างนั้นอะ
ไม่เท่าครับ
วงเข้าใครคนนั้นไก่เนี่ยลอนไอ แซนฮอกเนี่ย เฮ้ยเอ็ดไทยกู ขวาก็มีเหี้ย
เว็บเบอร์อะไรวะ
ขวาอยู่ในบ้าน
เอาเบอร์หนึ่ง
เออมันจะหนีเอาอะไรวะไอเนี่ย เออ
อยากกินทาร์ตไข่อีกว่ะ
ซ้ายอยู่นี่เพื่อน
คนละตัวปะกับบ้าน
ขอเก็บตังค์อีกเดือนหนึ่งอะ
อืมอยู่ในบ้าน
เว็บไกล
ที่มาแล้ว นายสิ
กำเนิดอยู่มันอะ
ๆนอกบ้าน
ระวัง กิจกรรม
ไปถึงรอก่อนพวกพวกซอย
โอ้ย
ถ้าพี่ไม่มาจะเกิดอะไรขึ้น
ไอ้อิดเอาให้อยู่ใช่ไหม
ไม่เกิดเมื่อกี้มุมขวา ถูกเมื่อกี้กูต้องเบมละ การหายใจอยู่
<laughs> เฮ้ยมันตั้งยิงใครอ่ะอันเนี้ย
<laughs> ไม่รู้ อยากเล่น อยากเล่นปืนนี้ โตมาชิกุรุ แอมินโทไปญี่ปุ่นไหมแอมินโท
ไม่มีตังค์แล้ว
เดือนมกราไหมอ้วน เอาก็แชมป์ พี เอ็ม จี ซี ไง แล้วก็ไปมกรา
<laughs> น่าสน
<laughs> ดิวดิวดิว
ให้หูฟัง ให้ให้ไปเอกเอียบัตรครับ
อิดไปไหมเนี่ยสามหมื่นก็ไปได้แล้วอิด
สามหมื่นทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง กูคนไทยกูรักประเทศไทย
แหม <laughs> โตมาชิกุรุ กระตุกจัง
หึ
ปะตะฟัก พี่คือไปทะเลเหรออ้วน
อืมประทับใจ
นี่ไปกับใครอะ
ที่บอกไปพักใจ
เสียงอะไรวะ
โดนในเว็บปาดเขาว่ากันนะ ขอไปพักใจหน่อย
<laughs> เขาบอกผมขอหักนิ้วเว็บนะพ่อ เก่งเกิน
เฮ้ยทำไมยิงคนเดียวเงียบๆอ่ะ
ยังไม่ mark อยู่อะ
Watch out!
เดี๋ยวถ้าน็อกมากรีดการ์ดเลยไอ้ตัวนั้น
โทษดีมัน ไม่ก็ไอ้นี่ไง มัน reflex กระทันหันนะขอโทษ มันมองปุ๊บแล้วมันจึ๊กเลยอ่ะ
นี่ หลา
เออ มีอีกมั้งมันค้าไม่ให้ต้น
ยิงตัวนอนอยู่หรือเปล่าวะบอกรีเฟก
ยิงผมทำไมอืม ถ้าผม
นอนอะไรมันจ้องหน้ากูเนี่ย
ถ้าผมไม่ยิงผมก็โดนพี่ยิงเด้
แล้วมันคานลงบ้านวะ
บ้านแม่งก็ยังดำเลย
บ้านไหน
Watch out!
อืม
ห้องน้ำ มีอีกมีอีก
รออะไรบ้านแม่งดำเกินไม่เชื่อ
ทำไม
เพื่อนวิ่งมาจากบ้านนี้
Watch out!
ฝั่งนี้ลืมเลยวะ
มันจะจบสักทีในแมปเนี่ย
บ้านนี้ก็มี
ทำไมเขาไม่เอา ยู อาร์ เข้าลอนโดมาวะ เอ้ยไม่เอาลอนโดเข้า ยู อาร์ มาวะ
ลอนโด
เออ
มัน
ไหนๆก็แข่งลอนโดละ
มันเพิ่งอันนี้ไงมันเพิ่งประกาศเข้ามารอ
ไปไหมอ่ะ
เวลา
อะไรอ่ะ คลิกใหม่เป็นไงบ้างเออ แม่งทำเกมกูมืดเกิน ไอ้ดอง
ทิมเลยทิม
อยู่
ไลท์อ่ะ
เลยทิมเลย
มาฟ้า
มาฟ้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เจ็บมากเจ็บมาก
โทษนะ ตอนอีกสามเม็ด
<laughs>
<laughs>
<laughs> สไตล์การขับรถกู
แม่งยิงจากไหนวะแม่งมืดเกินเว้ยมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย
กำแพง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 
ติดอีกตัวหนึ่ง
ไปหนีหนีหนีอันนี้จะหนีหลังบ้าน
ตัวเดียวกันนะ
เอ้า
อยู่หลังหินอะ
มันหายไปไหนอะเสียงเสียงมันขึ้นรถเมื่อกี้
ไม่ใช่ยินเสียงมันบั๊ก เสียงรถโทนี่มันบั๊ก
ใช่เหรอ
เออ
เป็นเรื่อง มันก็ยังรอกูเนาะดีเหรอรอก่อนแล้วกัน
คุณได้ทำอะไรอ่ะ
ก็กูนึกว่ามันอยู่ตรงนู้นมึงไม่พูดพรุ่งนี้เลยล่ะ
เอากูก็คิดว่ามึงได้ยินจริง
ไม่ เห็น
สามตัว
จากเซนส์การติ่งของกูนะ
พี่เจ๊นอนอยู่หินนี้หินนี้หินนี้มีตัวนอนอยู่ตัวนึง
โอ้ยรถกูชนอีก
อะไรวะยิงไม่โดนได้ไงวะ
ตอมาตอมา ตอมาเชโกรุ
ไม่มีคน
โอ้ย
โอ้โหแล้วเหลือตัวเดียว
อือหือเหลือตัวเดียว
<laughs> สยอง
เรื่องเลย
อ๋อไม่นี่หว่าไอ้ที่มั้นเกมมืดมันไม่ได้อยู่ที่กราฟิกป่าวะ
เอ ย
อยู่ที่เกม
อยู่ที่อะไรอ่ะ
เข้าไม่ได้เหรอวะ
เอออยู่ที่เกมเว้ย กูก็เล่นลื่นไหลอันเดิม เออออกมาเถอะ
อืม
เยอะ
โอ้ยเหนื่อยจัง แต่กูจะใช้อันนี้สแกนนะ มันสแกนหาคนได้
ยังอีก
ถ้าคนอยู่ตรงไหนมันจะขึ้นสีแดง
ยังไม่หยุดอีกไอ้ปิง
<laughs> เหี้ยตัวอวยเลย
อยู่พาราไดซ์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 
มั่ว
จริงๆอ่ะดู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 ทำให้ดู ขึ้นตะขบก่อนเอ้า
ใช่อ่ะ
เมื่อกี้ตรงไหนแป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยหายไปแล้ว
อยู่ตรงไหนของพาราไดซ์อ่ะ
เอ้า หายไปแล้วเมื่อกี้มันขึ้นจริง นี่นี่นี่เดี๋ยวดูนะแดงๆขึ้นได้เห็นปะ
มั่วแล้ว
จริง
ไหนตรงไหนของพาราไดซ์อ่ะ
จะแถวมาร์ค
ๆกูมองหน้าไปตรงไหนวะเออนั่นแหละให้เวฟมากูมาไม่เป็น
มาร์คเหลืองมั้ง
ใช้โปรเนี่ย
แถวมาร์คเหลือง
ไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่า แต่สีแดงมันขึ้นอ่ะ
เออมัว
อ่ะเดี๋ยวกูนั่งดอดูตรงนี้ให้
มัวกูตก
มอไซค์หรือเปล่า
สีแดง mark ตัวเองหรือเปล่าวะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่
ดูมาตรงเว็บเลยอ๋อไม่ใช่มันอยู่แถวนี้
ไหนวะ
สแกนอยู่แป๊บนึงนะทุกคน หายไปแล้วอ่ะอ้วนเมื่อกี้มันขึ้นแดงๆอ้วนเห็นใช่ไหมล่ะ
ไม่แต่มันใช่คนเหรอ
ก็ก่อนหน้านี้ที่โดนยิงบ้านระเบียงมันขึ้นสีแดงโดก็เลยลองกดยิงโดนคนจริงๆก็
ตอนนั้นรู้อยู่แล้วว่ามีคนตรงนั้นอะ
อยู่บวก จริงๆนะนี่มันขึ้นแดงๆเนี่ยอ้วน
อยู่ไหน
บวก
บ้านบวกมันนอกวงไม่ใช่เหรอ
ไปอยู่อะไรนอกวง
ไม่รู้ เนี่ยมันหลบกระสุนโด
ไปไปไป
จริงๆกูไม่โกหก
ไปไปไปทฤทฤษฎีอะไรของมึงอะไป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 เล่นตรงนู้นอะ
<laughs> มึงอย่ามึงเชื่อกูเด
กูเป็นแฟนคลับนะเป็นไรเนี่ยคือ
กูเชื่อมึงแล้วกูได้อะไรตอนนี้มันอยู่นอกวงเว้ย
โอ้โหกูตายวงอย่างเงี้ยกูตายวงกลับดีกว่า
เออ
เออหรือว่าไม่ใช่วะแต่มันขึ้นจริงๆเนี่ยหรือว่ารถวะ
กูอยู่อะไรบ้านบวกวะ
หรือมันเห็นรถวะ
ไปไป
สแกนที่อื่นก่อน
เสียเวลากว่าเดิมกูนึกว่าจะได้ประโยชน์
หรือว่ารถวะไอ้เหี้ยเอาสุดท้ายกูก็ทดลองทำไมมึงทำอะไรบ้าง
หาคน
มันขึ้นขึ้นหน่อย หาคนก่อน
มันไม่ใช่แล้ว
มันดึงยาอยู่จริงๆอ่ะ
ไม่ใช่หรอก
เอาน่าจะเป็นรถละมั้งโดว่านะ
เอ๊ะอยู่บ้านในวงแล้วเปล่าวะ ไม่มีที่อื่นให้มึงแอบแล้วนะ
อืมน่าจะเป็นรถว่ะ
บ้านนั้นกูก็เลยตรงนั้น
โอ้ลองซูมมาตรงนี้อ่ะมามามา
Watch out!
มามามา
Marked a location.
มาในแมปให้หน่อยสิ
มาละมันก็เหลืองละ รถขึ้นปะ
ไม่ขึ้นอ่ะ นั่นมันคือจุดอะไรวะขอไปศึกษาก่อน
เฮ้ยไอตัวนี้มันเดา
อุ้ย ไม่ใช่ไอ้มันอยู่นี่มันจะบอกแล้วได้ยังไงมั่วแล้ว
มันวิ่งมาไง
Watch out!
จะน็อกไหม
สอง
ตัว
มั่วแล้ว
We're the best.
ยิง